คดีปริศนาที่ตำรวจอเมริกันก็จับมือไม่อยู่ เด็กหนุ่มไทยเพียงหนึ่งวินาที กลับพลิกเกมทั้งหมดสร้างความตกตะลึงจนทั่วประเทศ คุณจะไม่เชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลับและความลึกลับ และคำตอบที่ไม่มีใครคาดคิดได้ คดีที่ตำรวจอเมริกันจับมือไม่อยู่ นักเรียนไทยแก้ไขในหนึ่ง วินาที สร้างความตกตะลึงทั่วทั้งอเมริกา ลมหนาวพัดแรง ป้ายไฟนีออนกระพริบทีกลางถนนมืด เสียงไซเรนของรถตำรวจดังก้องไปทั่วตรอกแคบ ผู้คนยืนมุง สายตาจับจ้องไปที่ชายสวมเสื้อคลุมสีดำ มือเขาถูกใส่กุญแจ แต่ร่างกลับดิ้นหลุดจากการควบคุมของตำรวจ เสียงตะโกนสั่งหยุดดังขึ้น ปืนไฟฉายเล็งเป้าไปยังเงาร่างนั้น แต่ทุกอย่างกลับเคลื่อนไหวรวดเร็วจนตาแทบมองไม่ทัน เด็กหนุ่มไทยเพียงยืนอยู่ริมถนน ใบหน้าเยือกเย็น แววตาคมจับภาพเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างชัดเจน เขาก้าวออกจากเงามืด ฝ่าเสียงตะโกนของฝูงชน ฝ่าแรงลมที่ตีเข้าหน้าอย่างหนัก ปลายนิ้วเขาขยับเพียงเสี้ยววินาที เสียงโลหะกระทบพื้นดังกังวาน กุญแจมือที่แน่นหนาหลุดร่วงราวกับไม่มีแรงต้าน ทุกสายตาหันมาพร้อมกัน ความเงียบเข้าปกคลุมพื้นที่ แม้แต่เสียงลมก็เหมือนหยุดลงชั่วขณะ หัวใจของตำรวจทุกนายเต้นแรง ผู้ต้องหาหยุดนิ่งเหมือนถูกตรึงด้วยสายตาเพียงคู่เดียว ก่อนที่ ฝ่าเท้าของเด็กหนุ่มแตะพื้นอย่างมั่นคง ร่างของเขาเคลื่อนไหวอย่างสง่างาม เหมือนนักดนตรีที่บรรเลงโน้ตสุดท้ายในบทเพลงแห่งความตึงเครียด ผู้ต้องหาจ้องมองด้วยความงุนงง ราวกับพยายามเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว เสียงหายใจของตำรวจดังชัดเจนในความเงียบ นิ้วมือของพวกเขาเกร็งแน่นอยู่ที่ด้ามปืน ราวกับพร้อมจะระเบิดพลังออกมาในทุกวินาที แสงไฟจากเฮลิคอปเตอร์ส่องลงมา จับภาพเด็กหนุ่มอย่างชัดเจน ผิวหน้าของเขาฉายแววเย็นชา แต่อยู่ลึกลงไปกลับมีประกายบางอย่างที่ยากจะอธิบาย ฝูงชนเริ่มซุบซิบ มีทั้งความตื่นเต้นและความหวาดกลัวปนอยู่ในเสียงนั้น บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นบันทึกภาพ บางคนเพียงยืนแข็งทื่อ ผู้ต้องหาที่เคยดิ้นหนีอย่างบ้าคลั่ง กลับยืนนิ่งราวกับถูกสะกด ดวงตาไม่กล้าหลบจากแววตาของเด็กหนุ่มแม้เพียงเสี้ยววินาที แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากฝูงชน เสียงสั่นเครือที่เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ถามเพียงคำเดียวว่าเขาเป็นใคร เด็กหนุ่มไม่ตอบ เพียงหันสายตาช้าๆไปยังต้นเสียง รอยยิ้มบางผุดขึ้นที่มุมปาก แต่กลับแฝงความเย็นเยียบจนผู้คนรอบข้างขนลุก สายลมแรงกระแทกเข้าที่ตัวเขา เสื้อแจ็คเก็ตโบกสะบัดราวกับธงต้องลม เงาของเขาทาบลงบนพื้นยาวเหยียด บดบังเงาของผู้ต้องหาแทบมิด ตำรวจอาวุโสที่สุดก้าวออกมาข้างหน้า น้ำเสียงสั่นเล็กน้อย สั่งให้ทุกคนถอยห่าง แต่กลับไม่มีใครกล้าขยับแม้เพียงก้าวเดียว แสงไฟสลับสีจากรถตำรวจ กระพริบสะท้อนในดวงตาของเด็กหนุ่ม ความเงียบยิ่งกดดันหัวใจของทุกคน เหมือนเวลาถูกบีบให้เดินช้าลง แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้น เสียงโลหะครูดกับพื้น ช้าๆและแหลมคม เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย สายตาทุกคู่หันไปตามเสียงนั้น ความมืดรอบตรอกเหมือนขยับเข้ามาใกล้ บีบพื้นที่ให้เหลือเพียงวงแคบที่ทุกคนยืนเผชิญหน้ากัน ผู้ต้องหาก้มมองที่พื้น ริมฝีปากสั่น เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้ม ราวกับรู้ว่ามันคือเสียงที่ไม่ควรได้ยินในคืนนี้ เด็กหนุ่มก้าวไปข้างหน้าอีกเพียงก้าวเดียว รองเท้าสัมผัสกับเศษกระดาษเปียกน้ำฝน เสียงฝีเท้าของเขาก้องชัดในตรอกเงียบ ดังกว่ารถไซเรนที่หยุดร้องไปแล้ว จากเงามืดใต้ท่อระบายน้ำ บางสิ่งที่เป็นโลหะสะท้อนแสงไฟ กลิ้งช้าๆออกมา หยุดอยู่ตรงระหว่างเขาและตำรวจ ทุกคนมองสิ่งนั้นโดยไม่กระพริบตา ความเย็นจากพื้นปูนเหมือนซึมเข้าสู่ฝ่าเท้า หัวใจของหลายคนเต้นผิดจังหวะ ก่อนที่เด็กหนุ่มจะเอื้อมมือ ปลายนิ้วของเขาสัมผัสกับผิวเย็นแข็งของวัตถุโลหะ เสียงกระทบเบาๆดังขึ้นเมื่อเขาหยิบมันขึ้นจากพื้น เงาสะท้อนจากไฟหมุนของรถตำรวจเผยให้เห็นรูปร่างชัดเจน มันคือกุญแจเก่า ลวดลายซับซ้อนที่ไม่เหมือนกุญแจทั่วไป มีคราบสีดำเกาะอยู่รอบขอบ ราวกับถูกซ่อนมานานในที่ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง เด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ สายตาสบกับนายตำรวจอาวุโส แววตาคู่นั้นเหมือนบอกอะไรบางอย่างที่ไม่มีคำพูดใดอธิบายได้ ผู้ต้องหาถอยหลังไปหนึ่งก้าว เหมือนแรงในร่างหายไปในทันที ริมฝีปากขยับแต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา ฝูงชนเริ่มแตกฮือ แต่ทุกคนยังเฝ้ามองอยู่ห่าง หาหะ ไม่มีใครกล้าหันหลังให้ภาพตรงหน้า แล้วทันใดนั้น เสียงสัญญาณสื่อสารจากวิทยุตำรวจก็ดังขึ้น พร้อมรายงานเร่งด่วน ว่ามีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นอีกฝั่งของเมือง และเกี่ยวข้องกับ ชื่อของเด็กหนุ่มถูกเอ่ยออกมาชัดเจนจากวิทยุสื่อสาร น้ำเสียงของเจ้าหน้าที่ปลายสายสั่นเครือ เหมือนยังไม่อยากเชื่อว่าข่าวที่รายงานจะเป็นจริง ตำรวจทุกนายชะงัก บางคนหันมามองหน้าเด็กหนุ่มทันที แววตาเต็มไปด้วยความสับสนและระแวง เด็กหนุ่มยังคงยืนตรง มือกำกุญแจเก่าแน่น เสียงโลหะเสียดสีกับฝ่ามือดังแผ่ว ราวกับมันกำลังเตือนอะไรบางอย่าง ลมเย็นพัดแรงขึ้น เศษขยะปลิววนกลางอากาศ แสงไฟจากเฮลิคอปเตอร์ส่องวาบลงบนใบหน้าเขา เผยรอยแผลเป็นบางๆที่ข้างแก้ม ผู้ต้องหากลืนน้ำลายดัง เหมือนความกลัวได้กัดกินลึกลงไปถึงกระดูก ฝูงชนที่เหลือเริ่มถอยห่าง แต่ไม่มีใครละสายตาจากเด็กหนุ่มแม้เพียงเสี้ยววินาที นายตำรวจอาวุโสสูดหายใจลึก แล้วก้าวเข้ามาใกล้ แต่เพียงขยับได้ครึ่งก้าว กุญแจในมือเด็กหนุ่มก็หมุนช้า หาหะ เกิดเสียงดังแกรก เหมือนประตูที่ถูกปิดตายมานานกำลัง เปิดออกด้วยแรงที่แทบไม่มีเสียง แต่กลับทำให้ทุกคนรอบข้างรู้สึกเหมือนอากาศเปลี่ยนไปทันที กลิ่นอับชื้นปนกลิ่นโลหะเก่าลอยมากระทบจมูก เหมือนกลิ่นจากสถานที่ที่ไม่ควรถูกเปิดออกอีกครั้ง เงามืดไหลรินออกมาจากช่องเล็กๆที่เพิ่งถูกปลดล็อก ราวกับหมอกควันสีดำกำลังคืบคลาน แสงไฟจากรถตำรวจสั่นไหวเล็กน้อย เหมือนพลังบางอย่างกำลังรบกวนทุกสิ่งรอบตัว ดวงตาของเด็กหนุ่มยังนิ่ง แต่ลึกลงไปมีประกายบางอย่างที่ทำให้ผู้คนขนลุกซู่ เขาก็มองช่องที่เปิดอยู่ ก่อนจะเงยหน้ามองตำรวจทั้งหมดราวกับกำลังตัดสินใจบางอย่าง ผู้ต้องหาทรุดตัวลงกับพื้น มือทั้งสองปิดหูแน่น ปากร้องคำว่าหยุดซ้ำๆอย่างไร้สติ เสียงคล้ายฝีเท้าหลายคู่ดังมาจากในความมืด แต่ไม่มีใครเห็นต้นตอ เพียงรู้ว่ามันกำลังใกล้เข้ามา ช้าแต่แน่นอน นายตำรวจอาวุโสกัดฟัน ยกปืนขึ้นเล็งไปที่ช่องเปิด แต่เด็กหนุ่มยกมือขวาขึ้นช้า หาหะ ราวกับบอกให้หยุด ก่อนที่ เสียงฝีเท้าจากความมืดหยุดลงในทันที ความเงียบหนาหนักปกคลุมตรอกจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง แม้แต่ลมหายใจก็ดูเหมือนดังเกินไปในช่วงเวลานั้น ดวงตาของเด็กหนุ่มสะท้อนแสงไฟวูบวาบ เขาก้าวเข้าไปใกล้ช่องเปิด ปลายนิ้วแตะขอบโลหะเย็นเยียบ เหมือนกำลังสื่อสารกับบางสิ่งที่อยู่ข้างใน อุณหภูมิรอบตัวลดลงอย่างรวดเร็ว ไอเย็นเกาะตามแขนและขนลุกชันทั่วร่าง ตำรวจบางนายขยับถอยโดยไม่รู้ตัว ฝูงชนด้านหลังเริ่มหายใจถี่รัว แล้วเสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้น เป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ แผ่วราวกับสายลม แต่แฝงแรงกดดันจนหัวใจเต้นผิดจังหวะ ผู้ต้องหาที่นั่งทรุดอยู่กับพื้น เริ่มสั่นแรงขึ้นเรื่อย หาหะ ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนเห็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากมองเห็น เด็กหนุ่มเอียงหน้าเล็กน้อย ฟังเสียงนั้นจนจบ จากนั้นริมฝีปากของเขาก็เริ่มขยับ เปล่งคำตอบเป็นเสียงเดียวกันกับภาษาลึกลับนั้น ทันทีที่คำสุดท้ายหลุดออกจากปากเด็กหนุ่ม แรงสั่นสะเทือนเล็กๆก็แล่นผ่านพื้นปูน เหมือนคลื่นบางอย่างไหลออกมาจากช่องเปิด กระแทกเข้าที่ขาและแผ่ซ่านขึ้นสู่กระดูก ไฟจากรถตำรวจดับวูบลงพร้อมกัน ความมืดเข้าครอบคลุมทุกทิศทาง มีเพียงแสงจางๆจากเฮลิคอปเตอร์ที่หมุนวนอยู่เหนือหัว แต่แม้กระทั่งแสงนั้นก็ดูสั่นไหวราวกับจะดับตาม กลิ่นโลหะเข้มข้นลอยฟุ้งไปทั่วตรอก ผสมกับกลิ่นดินเก่าและกลิ่นไม่จาง หาหะ ทุกคนรู้สึกเหมือนหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนแน่นอก เงาร่างสูงโปร่งโผล่ขึ้นจากช่องเปิด ไม่มีใบหน้า มีเพียงความมืดมนที่ไหลวนอยู่ภายในรูปร่างนั้น ฝีเท้าของมันหนักและช้า แต่ละก้าวเหมือนกดทับอากาศให้หนาแน่นจนขยับไม่ได้ ตำรวจอาวุโสพยายามยกปืนขึ้นอีกครั้ง แต่แรงในแขนกลับหายไปเหมือนถูกดึงออก ผู้ต้องหากรีดร้องสุดเสียง ก่อนจะล้มลงหมดสติในทันที เด็กหนุ่มยังคงยืนอยู่ตรงหน้าเงาร่างนั้น มือกำกุญแจเก่าแน่น แววตาไม่หวาดกลัว ราวกับนี่คือสิ่งที่เขารอคอยมาตลอดชีวิต เงาร่างสูงโปร่งหยุดอยู่ห่างจากเด็กหนุ่มเพียงหนึ่งก้าว ความมืดจากร่างของมันแผ่กระจายออก กลืนกินแสงรอบข้างจนทุกอย่างรอบตัวซีดจาง เสียงคล้ายหัวใจเต้นดังขึ้นจากภายในร่างนั้น หนักช้าและสม่ำเสมอ แต่ละจังหวะสั่นสะเทือนเข้ามาในอกของทุกคน เหมือนถูกบังคับให้หัวใจเต้นตาม เด็กหนุ่มยกกุญแจขึ้นตรงหน้า บิดข้อมือเล็กน้อย โลหะโบราณสะท้อนแสงเพียงเสี้ยววินาที ก่อนมันจะส่องแสงสีทองเรืองรองออกมา ฝูงชนผงะถอย บางคนปิดตาด้วยความกลัว ตำรวจบางนายยกมือขึ้นป้องหน้า ราวกับแสงนั้นแผดเผาผิวกาย เงาร่างสูงโปร่งเริ่มเอียงศีรษะ ราวกับจดจำกุญแจนั้นได้ เสียงลมหายใจของมันดังหนักขึ้น เหมือนพลังบางอย่างถูกปลุกให้ตื่น เด็กหนุ่มพูดเพียงประโยคสั้น หาหะ ชัดเจนและก้องสะท้อนในความเงียบ ก่อนที่ร่างเงาจะก้าวเข้ามาใกล้จนแทบแตะปลายรองเท้าของเด็กหนุ่ม ความมืดหนาทึบจากร่างนั้นพุ่งเข้าหา แต่ถูกหยุดด้วยประกายแสงทองจากกุญแจ เกิดเสียงแตกเปรี้ยเหมือนฟ้าผ่ากลางอากาศ แรงปะทะมองไม่เห็นซัดกระแทกผนังตึกทั้งสองฝั่ง เศษอิฐร่วงกระจาย ฝุ่นลอยฟุ้งคลุมทุกคนจนมองเห็นเพียงเงาลาง หาหะ ในความพร่ามัวนั้น เงาร่างสูงโปร่งหยุดชะงัก เหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ร่างมันสั่นไหวอย่างรุนแรง ราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่บีบคั้นจากภายใน เสียงคล้ายกระดูกแตกดังสะท้อน ตามด้วยเสียงกรีดร้องต่ำลึก ความมืดที่เคยแน่นหนาเริ่มร่นถอย เผยให้เห็นช่องว่างเล็กๆในร่างเงานั้น เด็กหนุ่มไม่ละสายตา เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว ยกกุญแจขึ้นสูงเหนือศีรษะ แสงทองสว่างจ้าจนทุกคนต้องหรี่ตา แล้วเขาก็เหวี่ยงกุญแจลงมาอย่างแรง ปลายกุญแจปักตรงกลางร่างเงาพอดี แสงทองพุ่งกระจายรอบตรอก เหมือนฟ้าผ่าแตกเป็นเสียงเล็กๆนับร้อย เสียงระเบิดดังสนั่น คลื่นแรงกระแทกกระจายออกจากจุดปะทะ หน้าต่างอาคารโดยรอบแตกกระจาย ฝุ่นและเศษกระจกปลิวว่อนกลางอากาศ ร่างเงาส่งเสียงคำรามต่ำ ร่างกายมันเริ่มแตกร้าวเป็นเส้น หาหะ เส้นแสงทองแทรกผ่านรอยแตก เหมือนกำลังฉีกมันออกจากกัน อุณหภูมิในตรอกสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ลมหายใจของทุกคนร้อนราวกับมีไฟเผาอยู่ในปอด ตำรวจบางนายต้องทรุดตัวลง ฝูงชนกรีดร้องแตกตื่นถอยหนี เด็กหนุ่มยืนมั่น ดวงตาไม่ละไปจากร่างเงาที่กำลังสลาย มือกำกุญแจแน่นจนข้อขาวซีด ในเสี้ยววินาทีสุดท้าย ร่างเงาเอื้อมมือมาหาเด็กหนุ่ม แต่ก่อนที่ปลายนิ้วจะสัมผัสตัวเขา มันก็แตกสลายเป็นผงสีดำลอยหายไปในอากาศ ผงสีดำลอยวนอยู่กลางตรอก เหมือนควันจากไฟที่มองไม่เห็นเปลว ก่อนจะถูกลมแรงพัดหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่ ความเงียบเข้าปกคลุม เหลือเพียงเสียงลมหายใจหนักของผู้คน และเสียงเศษกระจกที่ค่อยๆร่วงกระทบพื้น เด็กหนุ่มลดมือที่ถือกุญแจลงช้า หาหะ แสงทองค่อยๆจางหาย เหลือเพียงโลหะเย็นเก่าในฝ่ามือ เงาสะท้อนของมันบิดเบี้ยวเหมือนซ่อนบางอย่างไว้ข้างใน ตำรวจอาวุโสก้าวเข้ามาใกล้ สายตายังคงจับจ้องกุญแจในมือเด็กหนุ่ม แววตานั้นเต็มไปด้วยคำถาม แต่ริมฝีปากกลับไม่กล้าขยับเอ่ยถามออกมา ผู้ต้องหายังนอนนิ่ง สีหน้าซีดขาว เหมือนสิ่งที่เขาเห็นเมื่อครู่ได้พรากบางส่วนของวิญญาณไปแล้ว ลมเย็นพัดผ่านตรอกอีกครั้ง พาเอากลิ่นดินและฝนที่กำลังจะตกกลับมา เด็กหนุ่มเงยหน้ามองท้องฟ้า ก่อนจะเอ่ยประโยคสั้นๆที่ทำให้ทุกคนยืนนิ่ง เพราะมันไม่ใช่ภาษาใดที่พวกเขาเคยได้ยินมาก่อน เสียงประโยคแปลกประหลาดนั้นดังก้อง เหมือนมีหลายเสียงซ้อนทับกันออกมาจากปากของเด็กหนุ่ม บางเสียงต่ำลึกจนสั่นสะเทือนในกระดูก บางเสียงสูงแหลมจนแทงทะลุแก้วหู ผู้คนรอบข้างยกมือขึ้นปิดหู แต่ก็ไม่สามารถกันเสียงนั้นออกไปได้ ความรู้สึกเหมือนมันกำลังแทรกเข้ามาในหัวโดยตรง ฝังตัวลงในความคิดลึกที่สุด ดวงตาของเด็กหนุ่มเรืองแสงจาง หาหะ แสงนั้นไม่ใช่สีทองจากกุญแจ แต่เป็นสีฟ้าเย็นเยียบ คล้ายแสงจากน้ำแข็งที่ซ่อนพลังบางอย่างเอาไว้ ตำรวจอาวุโสถอยหลังไปหนึ่งก้าว ใบหน้าซีดขาว เหมือนเพิ่งตระหนักว่าภัยที่แท้จริง อาจไม่ใช่เงาร่างที่พวกเขาเพิ่งเผชิญ ผู้ต้องหาที่นอนหมดสติอยู่กับพื้น กระตุกตัวแรง ดวงตาเบิกโพลงขึ้นอีกครั้ง และสิ่งที่สะท้อนอยู่ในดวงตานั้น ไม่ใช่ภาพของตรอกหรือผู้คน แต่เป็นภาพของ สถานที่กว้างใหญ่ไร้ขอบเขต พื้นปกคลุมด้วยหมอกสีเงินที่เคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต เสาหินสูงตระหง่านเรียงรายไปจนสุดสายตา แต่ละเสามีสัญลักษณ์เรืองแสงประหลาดสลักไว้ บนท้องฟ้าสีดำสนิท มีแสงคล้ายดวงจันทร์หลายดวงลอยอยู่ แต่ทุกดวงบิดเบี้ยวไม่เป็นทรงกลม เหมือนถูกบีบอัดด้วยแรงที่มองไม่เห็น เสียงกระซิบดังรอบทิศ ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน แต่ชัดเจนราวกับอยู่ข้างหู เป็นเสียงเดียวกันกับที่เด็กหนุ่มเปล่งออกมาก่อนหน้านี้ ผู้ต้องหากระพริบตาที พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ริมฝีปากกลับไม่ขยับ ราวกับร่างกายไม่ได้อยู่ในโลกเดิมอีกต่อไป ในหมอกหนาทึบเบื้องหน้า มีเงาร่างหลายสิบค่อยๆปรากฏขึ้น รูปร่างของพวกมันแตกต่างกัน แต่ทุกคู่ตาจับจ้องมาที่เขาพร้อมกัน และตรงกลางหมู่เงาเหล่านั้น เด็กหนุ่มไทยในโลกจริง กลับยืนอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน พร้อมกุญแจเก่าในมือที่เรืองแสงเย็นเยือก ผู้ต้องหามองเด็กหนุ่มตรงหน้า หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก ทั้งที่อยู่ในโลกประหลาดนี้ แต่เขารู้ได้ทันทีว่ามันคือคนเดียวกับที่ยืนอยู่ในตรอกเมื่อครู่ เด็กหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าดังก้องในหมอก แต่ละก้าวเหมือนดึงระยะห่างให้สั้นลงเร็วกว่าปกติ ราวกับกาลเวลาที่นี่ไม่เดินไปตามกฎของโลกเดิม กุญแจในมือเขาส่องแสงแรงขึ้น แสงนั้นแผ่กระจายออกเป็นวง หมอกสีเงินรอบตัวถอยหนี เผยให้เห็นพื้นสีดำสนิทที่ราวกับไร้ก้นบึ้ง เงาร่างรอบข้างเริ่มขยับ บางตัวยืดแขนยาวเกินขนาดมนุษย์ บางตัวมีรอยแยกแทนปากและส่งเสียงกรีดร้องต่ำลึก ทุกสายตายังจับจ้องผู้ต้องหาอย่างไม่กระพริบ เด็กหนุ่มหยุดยืนเพียงหนึ่งก้าวห่างจากเขา สายตานิ่งเยือก แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วต่ำ ที่นี่คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของเธอ ทันใดนั้น เสาหินรอบด้านเริ่มสั่นสะเทือน สัญลักษณ์เรืองแสงบนเสาเปลี่ยนสีเป็นแดงเข้ม เสียงแตกหักดังขึ้นจากใต้พื้น ก่อนที่ พื้นสีดำใต้เท้าผู้ต้องหาแยกออก เผยให้เห็นแสงสีแดงลึกลงไป ราวกับมีทะเลเพลิงซ่อนอยู่เบื้องล่าง ความร้อนพุ่งขึ้นมาจนผิวแสบร้อน หมอกสีเงินถอยร่นอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้เพลิงจากด้านล่างสาดส่องขึ้นมาแทน เงาร่างรอบข้างส่งเสียงกรีดร้องประสานกัน เสียงนั้นสะเทือนจนโสตประสาทแทบแตก ผู้ต้องหาพยายามถอยหนี แต่พบว่าร่างถูกตรึงอยู่กับที่ เท้าทั้งสองฝังแน่นในพื้นราวกับถูกจับยึดด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เด็กหนุ่มยกกุญแจขึ้นเหนือศีรษะ แสงสีทองผสมแสงสีฟ้าสว่างจ้า ทำให้เงาร่างรอบข้างชะงัก บางตัวยกมือขึ้นปิดหน้าบางตัวล้มคว่ำลงกับพื้น เสียงจากใต้เพลิงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงคำพูดชัดเจน แต่เป็นภาษาที่บิดเบี้ยวราวกับออกมาจากหลายลำคอพร้อมกัน เด็กหนุ่มฟังอย่างเงียบงัน ก่อนจะก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว และบิดกุญแจในมือ เสียงคลิกดังสะท้อนก้องไปทั่วพื้นที่ ตามมาด้วยแรงสั่นสะเทือนมหาศาล เสาหินทุกต้นแตกเป็นเสี่ยง สัญลักษณ์เรืองแสงบนเสาหายวับราวกับไม่เคยมีอยู่ เพลิงสีแดงจากเบื้องล่างพุ่งสูงขึ้น ราวกับต้องการกลืนกินทุกสิ่ง ความร้อนรุนแรงจนหมอกสีเงินระเหยหาย เหลือเพียงอากาศร้อนระอุที่แทบหายใจไม่ออก ผู้ต้องหากรีดร้อง รู้สึกได้ว่ามีแรงบางอย่างดึงร่างลงไปในรอยแยก แต่ยิ่งพยายามดิ้น โซ่มองไม่เห็นก็รัดแน่นขึ้นเรื่อย หาหะ เงาร่างรอบข้างค่อยๆถอยห่าง แต่สายตาของพวกมันยังจับจ้องอยู่ เหมือนกำลังรอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป เด็กหนุ่มก้าวเข้าไปจนยืนตรงหน้าเขา แสงจากกุญแจสาดเข้าตา ทำให้ภาพรอบข้างพร่ามัว เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นถี่รัว มันเลือกแล้ว เด็กหนุ่มพูดเพียงเท่านั้น ก่อนที่พื้นใต้เท้าผู้ต้องหาจะหายไป และร่างของเขาร่วงลงสู่ทะเลเพลิงเบื้องล่างอย่างรวดเร็ว เสียงร่างกระแทกกับเพลิงดังเพียงชั่วขณะ ก่อนทุกอย่างจะเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงกรีดร้องเหลืออยู่ มีเพียงเปลวไฟที่หมุนวนราวกับได้กลืนกินบางสิ่งสำคัญ จากนั้นพื้นสีดำก็ค่อยๆประกอบตัวกลับ รอยแยกปิดสนิทเหมือนไม่เคยมีอยู่ ความร้อนหายไปอย่างรวดเร็ว แทนที่ด้วยความเย็นเยียบจนลมหายใจกลายเป็นไอ เงาร่างรอบพังเริ่มสลายตัวเป็นควันดำ ลอยวนอยู่ครู่หนึ่งก่อนหายไปในความว่างเปล่า หมอกสีเงินคืบคลานกลับมา คลุมพื้นที่จนเหลือเพียงแสงเรืองจากกุญแจในมือเด็กหนุ่ม เขาหลุบตาลงมองกุญแจ แสงสีทองและฟ้าค่อยๆจางหาย เหลือเพียงโลหะเก่าธรรมดา แต่บนผิวกุญแจกลับมีรอยแตกเล็กๆที่ไม่เคยมีมาก่อน เด็กหนุ่มเก็บกุญแจเข้ากระเป๋าเสื้อ หันหลังให้เพลิงที่เพิ่งมอดดับ แล้วเดินตรงไปยังหมอกหนาทึบ ซึ่งกำลังเปิดทางราวกับยอมให้เขาผ่าน และในขณะที่เงาของเขากำลังจะลับหาย เสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นจากความมืด เรียกชื่อเขาด้วยน้ำเสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เด็กหนุ่มหยุดชะงักกลางก้าว หมอกสีเงินรอบตัวหยุดเคลื่อนไหวราวกับถูกตรึง อากาศหนาวเย็นลงจนเสื้อผ้าของเขาเริ่มจับไอน้ำ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม และเรียกชื่อเขาซ้ำราวกับต้องการให้หันกลับมา ดวงตาของเขาหรี่ลง ราวกับชั่งใจว่าจะตอบรับหรือไม่ ปลายนิ้วสัมผัสกุญแจในกระเป๋า รู้สึกถึงแรงสั่นแผ่วที่ไม่ควรมีอยู่ในวัตถุไร้ชีวิต หมอกเบื้องหน้าแยกออกเล็กน้อย เผยให้เห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ไกล หาหะ สูงโปร่งและไม่ขยับเขยื้อน แต่ดวงตาสองดวงกลับสว่างวาบในความมืด เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงหัวเราะต่ำ สั่นสะเทือนในอกและก้องไปทั่วพื้นที่ หมอกเริ่มเคลื่อนเข้ามาล้อมรอบเขาอีกครั้ง เหมือนจะกักไว้ไม่ให้ก้าวต่อไป เด็กหนุ่มยืนนิ่ง แต่ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเรือง ก่อนที่ริมฝีปากจะขยับช้า หาหะ เอ่ยคำตอบเพียงคำเดียว ซึ่งทำให้หมอกทั้งหมดสั่นสะท้านราวกับโกรธเกรี้ยว หมอกกระจายตัวออกอย่างรุนแรง ลมแรงพัดกรูเข้ามาจากทุกทิศ เศษใบไม้แห้งลอยว่อนในอากาศ เสียงคล้ายกระจกแตกดังสะท้อนรอบตัว เงาร่างสูงโปร่งก้าวออกมาจากความมืด ผิวซีดขาวจนแทบโปร่งแสง ร่างนั้นไม่หายใจ แต่ดวงตาที่สว่างวาบจ้องเขม็งไม่กระพริบ ทุกย่างก้าวของมันทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน เด็กหนุ่มกำกุญแจแน่น รู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ออกมาจากโลหะ ร้อนขึ้น ร้อนขึ้น ทันใดนั้น เสียงหวีดแหลมดังขึ้นจนแก้วหูสั่น แสงสว่างพุ่งออกมาจากกุญแจ ทิ่มแทงหมอกและเงาร่างตรงหน้า เงานั้นหยุดกึก ร่างเริ่มบิดเบี้ยว เสียงร้องโหยหวนดังออกมาราวกับมาจากหลายพันปากในคราวเดียว แสงสว่างจากกุญแจกระจายเป็นเส้นสายสีทองและฟ้าผสมผสานกัน ทอประกายส่องสว่างทั่วทั้งพื้นที่มืดมิด หมอกและเงาร่างรอบตัวสั่นไหวอย่างรุนแรง เหมือนถูกพลังอันยิ่งใหญ่ดึงดูดและผลักดันไปพร้อมกัน เสียงร้องโหยหวนยาวนานค่อยๆเบาลง ร่างนั้นเริ่มแตกสลายกลายเป็นผงสีดำละเอียด ถูกลมพัดพาออกไปทางทิศเหนือ ปล่อยให้ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง เด็กหนุ่มยังคงยืนหยัดมั่นคง ดวงตายังคงเรืองแสงสีฟ้าอ่อนอย่างไม่หยุดนิ่ง กุญแจในมือถูกยกขึ้นสูงเหนือศีรษะ เปล่งประกายแสงเจิดจ้าเสมือนสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ เสียงกระซิบจากความมืดเงียบลงจนหมดสิ้น หมอกค่อยๆเลือนหาย แสงแดดแรกของรุ่งเช้าสาดส่องลงมาบนตรอกนั้นอย่างอบอุ่น ผู้คนที่เคยชื่นชมและหวาดกลัว ต่างพากันถอนหายใจด้วยความโล่งใจ และในใจของทุกคน เรื่องราวของเด็กหนุ่มไทยคนนี้ จะถูกเล่าขานต่อไป เป็นตำนานที่ไม่อาจลืมเลือนในแดนไกลแห่งนั้น แต่ความสงบสุขที่กลับคืนมา กลับเป็นเพียงการหยุดพักชั่วคราวเท่านั้น เพราะในเงามืดลึกที่สุดของเมืองนี้ ยังมีเสียงกระซิบและเงารูปร่างที่รอวันฟื้นคืน เด็กหนุ่มหันหลัง เดินเข้าสู่หมอกที่จางหายไป ใบหน้าแสดงออกถึงความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง เขารู้ดีว่าภารกิจนี้ไม่ได้จบเพียงแค่คืนนี้ กุญแจในมือไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ที่ยังไม่สิ้นสุด ในใจของเขาเต็มไปด้วยคำถาม และเสียงเรียกจากโลกที่ไม่มีใครเห็น แต่เพียงผู้เดียวที่สามารถตอบได้คือเขา เมื่อหมอกปกคลุมอีกครั้ง ความลับใหม่จะเริ่มต้น และเด็กหนุ่มไทยจะก้าวเข้าสู่บททดสอบครั้งต่อไป พร้อมกับความหวังและความกล้าที่ไม่เคยเลือนหาย แสงแดดยามเช้าค่อยๆส่องผ่านหน้าต่างกระจกแตก ความอบอุ่นเริ่มไล่ความเย็นในตรอกแคบๆ นี้ เสียงผู้คนกลับมาเคลื่อนไหว แต่บรรยากาศยังคงแฝงไปด้วยความลึกลับ เด็กหนุ่มเดินอย่างมั่นใจ กุญแจเก่าถูกเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้ออย่างระมัดระวัง สายลมพัดผ่านอย่างแผ่วเบา ราวกับกระซิบเตือนถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เขารู้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ ที่ต้องใช้ความกล้าและสติปัญญาเพื่อเอาชนะ และเมื่อวันที่โลกต้องการเขาอีกครั้ง เด็กหนุ่มคนนี้จะไม่หนีไปไหน พร้อมที่จะยืนหยัดต่อสู้ ด้วยกุญแจและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เรื่องราวของเขาจะถูกเล่าขานต่อไป ในความมืดและแสงสว่าง ในวันที่ทุกคนคิดว่าไม่มีทางรอด และในวันที่ความหวังกลับคืนมาอีกครั้ง ในขณะที่เด็กหนุ่มก้าวเดินออกจากตรอกนั้น เสียงกระซิบลึกลับยังคงดังก้องอยู่ในใจเขา เหมือนเสียงของอดีตและอนาคตที่ผสานกัน ทุกก้าวที่เขาเดินไป โลกทั้งใบดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่สถานที่แต่เป็นความหมายของชีวิตและโชคชะตา กุญแจในกระเป๋าเสื้อหนักแน่นดั่งเครื่องหมายแห่งชะตากรรม มันเตือนให้เขาจำไว้เสมอว่า แม้ในความมืดมิดที่สุด ก็ยังมีแสงสว่างรอคอยให้ค้นพบ เด็กหนุ่มพร้อมแล้วสำหรับบทใหม่ ที่กำลังจะมาถึง ด้วยใจที่แข็งแกร่ง และความหวังที่ไม่เคยดับ เรื่องราวของเขายังไม่จบลงที่นี่ เพราะโลกยังคงเต็มไปด้วยความลับ และเขาคือกุญแจที่พร้อมจะไขทุกประตูแห่งโชคชะตา เพื่อเปิดทางสู่อนาคตที่ดีกว่า แสงแดดยามเย็นค่อยๆลาดเลียบผ่านต้นไม้สูงใหญ่ ท้องฟ้าสีส้มแดงแผ่ปกคลุมทั่วเมืองที่เริ่มสงบลง เด็กหนุ่มยืนอยู่บนสะพานเล็ก หาหะ มองดูแม่น้ำไหลผ่านเบื้องล่างด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง กุญแจเก่าในมือเขาไม่ใช่เพียงวัตถุธรรมดาอีกต่อไป แต่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าและความเชื่อมั่น ที่เขาจะไม่หยุดเดินต่อไปบนเส้นทางนี้ แม้ว่าเรื่องราวยังมีบททดสอบอีกมากมายรออยู่ข้างหน้า แต่ครั้งนี้เขารู้แล้วว่า ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะทำให้เขาหยุดฝัน หรือถอยหลัง และในใจลึก หาหะ เด็กหนุ่มก็รู้ว่า แม้โลกจะมืดมิดเพียงใด แสงสว่างย่อมอยู่เสมอสำหรับผู้ที่กล้าหาญพอจะค้นหา เรื่องราวของเขาจะยังคงดำเนินต่อไป ในวันที่ไม่รู้จักจบสิ้น แต่ด้วยใจที่เข้มแข็งและกุญแจในมือ เขาพร้อมที่จะเผชิญทุกสิ่ง ด้วยความมั่นใจและสง่าราศีที่ไม่อาจลบเลือน